จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับลุงเฮาเล่าคริปโตอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเล่าเกี่ยวกับตัว Luna Classic ต่อนะครับ นี่เป็น episode ที่ สองละนะครับ จะเป็น The Series วันนี้นะครับ ก็จริงๆมีข่าวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของตัว burn มา แต่ว่ามันยังเป็นท่อนๆอยู่ ฉะนั้นผมก็เลยอยากจะรวบรวมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าปัญหาของตัว Luna Classic ณ ปัจจุบันเนาะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยจะเชื่อมโยงกับรอบที่แล้วที่ผมอธิบายนะครับ ถ้าเกิดใครยังยังไม่ได้เข้าไปดู ก็เดี๋ยวลองเข้าไปติดตามดูในวิดีโอแรกก่อนนะครับ จะได้เข้าใจว่าผมกำลังสื่อถึงอะไรนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาเราคืออะไร โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูเกี่ยวกับตัวราคากันก่อนละกัน อัปเดตสักนิดนึง ก็อยู่ประมาณ ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า นะครับ ก็ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากข้อมูลจากตัว Coin Market Cap ซึ่งในตัว Supply กับ Max Supply กับตัว Circulating เนี่ย ผมอาจจะยังไม่ได้พูดเยอะนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่อยู่บนตัว Coin Market Cap เนี่ยอาจจะยังไม่ได้อัปเดตมากนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากอยากจะให้ดูนะครับ ก็ผมเอามาให้ดูกันในส่วนของตัวที่เป็น Holder ละกันนะครับใน Holder เนี่ยก็คือหมายความว่าในช่วงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยจำนวน address เนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควร ไม่แน่ใจว่าเขาได้ข่าวอะไรหรือเปล่า แต่ในภาพรวมเนี่ย ถ้าเกิดเราเทียบเป็น top สิบ holder นะฮะ เทียบเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะ แล้วถ้าเป็น ยี่สิบ ก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าเราเอาที่ top ร้อยเนี่ย จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเนี่ยยังมองว่า อืม ยังถือว่ามีวาฬอยู่พอสมควรนะ การเทขายให้ราคาตกได้หรือดัมให้ราคาขึ้นได้เนี่ย ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตทุกๆรอบที่ผมมาพูดละกันนะครับ จะได้เข้าใจกันด้วยนะ ต่อมาเท้าความสักนิดนึงในส่วนรอบแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูย้อนย้อนไปดูเนาะ มันจะมีอยู่สี่ปัญหานะครับ ไม่มีนักพัฒนา ไม่มีโหนด แล้วก็ปัญหาเรื่อง unpeg แล้วก็เรื่อง Luna ในระบบมากเกินไป วันนี้ผมจะมาเน้นเรื่องนี้ครับ Luna มากเกินไป เราต้องทำอะไรบ้างนะ แน่นอน Proposal นี้นะครับ สามห้าหกแปด จะเกี่ยวกับเรื่องของการ burn transaction หนึ่งจุดสอง วันนั้นนี่ผมพูดแล้วว่า on chain ยังไม่สำเร็จเนาะ ยังติดปัญหาอยู่ ฉะนั้นยังไม่เสร็จนะ ย้ำว่ายังไม่เสร็จนะครับ ผ่านเรื่องการโหวตก็จริง แต่ยังไม่ได้ถูกนำไปใช้นะ ใช้ได้แค่ off chain จะอยู่ที่ Centralized Exchange หรือ เด็ก จะเอาไปใช้แล้วแต่ไม่ได้บังคับนะครับ มาดูรายละเอียดกันว่าจริงๆแล้วเขาทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไร และจะทำถึงเมื่อไหร่นะ โอเค ผมไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะ จริงๆ ผมก็พอทราบแต่วันนั้นผมไม่ได้อธิบาย วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาอธิบายเพิ่มเติมนะ ในรายละเอียดของตัว Proposal สามห้าหกแปด เนี่ย มันเป็นเรื่องของการ burn นี่แหละ แต่เขาจะเก็บภาษีนะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มนะครับ แล้วก็เก็บอะไร เก็บทั้งการซื้อและขายทั้งหมดหลังจากเปิดระบบนี้นะ แสดงว่าคนก่อนหน้าไม่เกี่ยวนะครับ คนที่เทรดไปก่อนหน้าไม่ได้ถูกนำมาคิดย้อนหลังนะ ฉะนั้นจะเกี่ยวกับคนที่หลังจากใช้ระบบนี้เท่านั้น นะครับ สอง คือเผาเหรียญ หกจุดเก้า trillion เหลือ สิบ billion แล้วก็หยุดเผา ไม่ได้เผาไปเรื่อยๆนะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเผาจาก total supply นะ ลง หกจุดเก้า trillion เนี่ย ให้ลงเสือเหลือ สิบ billion นะ หมื่นล้าน เท่านั้นแล้วก็หยุดเลย และคนที่ถือเหรียญปัจจุบันอยู่นะ ไม่ว่า เพื่อนๆหรือใครผมเองก็ถือ ไม่มีผลกระทบกับการ burn อย่างนี้นะครับ ไม่มีการคิดย้อนหลัง ฉะนั้นจะมีผลแค่การทำธุรกรรม เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นให้เข้าใจประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ที่เกี่ยวกับตัว proposal ฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้ รูปแบบการเผาปัจจุบันนะ ปัจจุบันนะ ขอย้ำว่าปัจจุบัน เพราะว่า ต่อไปจากนี้ผมไม่แน่ใจมันอาจจะมีวิธีการเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ย เพื่อให้ปริมาณของเหรียญในหัวข้อสีที่มันมี Luna เยอะเกินไปเนี่ย Luna Classic เยอะเกินไปเนี่ย มันลดลงเนี่ย ตอนนี้ที่ผมหาดูข้อมูลนะ สามอันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีมากกว่านี้เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ ผมอาจจะ หาข้อมูลมายังยังไม่ได้ครบเนาะ แต่ก็พยายามหาข้อมูลเท่าที่หาได้ละ อันดับแรกคือบริจาคเนาะ โอนไปยัง Burn Wallet ที่ทาง Do Kwon เขาให้ไว้เนาะ ฉะนั้นตัวนี้มันเป็นหนึ่งในการบริจาคเท่านั้น ฉะนั้น ขึ้นก็บังคับไม่ได้ ก็จะมีกลุ่มอะไรจะมารวบรวมกันแล้วก็ส่งไปที่ Burn Wallet ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการลดตัว supply ลงเหมือนกันเนาะ อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ บังคับไม่ได้ ก็ไปที่ address นี้เลย ถ้าใครสนใจก็เข้าไป โอนนะครับ โอนเข้าไปได้เลย สอง คือการเผาเหรียญอย่างที่ผมบอกคือ on chain กับ off chain เนาะ ใน proposal สามห้าหกแปด กับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ สามห้าหกแปด ใน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเล่าเมื่อสักครู่เนาะ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้าผมก็เล่าแล้ว บีบสั้นๆว่ามันเผาเป็นรายเดือนเนาะ อ่า ประมาณนั้น ส่วนเข้าไปที่ อ่า Centralized Exchange หรือ Decentralized Exchange เนี่ย ที่เป็นแบบ Off Chain ก่อนเนี่ย ในขณะที่ On Chain ไม่สำเร็จเนี่ย ก็แล้วแต่เขานะ สาม นำ Luna ที่ตัวเองตัวเองมีอยู่นะ เอาไปมิ้นเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ถือครอง เอ็น เอฟ ที ใช่ไหมครับ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที ตัวนี้อาจจะมีมูลค่าในอนาคตก็ได้ แต่ เราจะเสีย Luna ไปนะ Luna นี้ก็จะถูกเข้าไป burn wallet เหมือนกัน ตอนนี้มีอยู่ สาม วิธีนะครับ ที่ใช้ในการ burn อยู่เพื่อให้ตัว supply ลดลง นะ จะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนเนาะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะดูว่า Luna burn ไปถึงไหนแล้วนะปัจจุบันนะ รวมถึง ยู เอส ที นะครับ เข้าไปที่นะครับ terality dot io เนาะ แล้วก็ slash luna burner เนาะ ทุกคนก็จะเห็นว่าปัจจุบัน Luna ถูก burn ไปเท่าไหร่ ก็จะเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ก็มากน้อยก็แล้วแต่ว่า community จะช่วยกันยังไงเนาะ ต่อมานี่ผมมาอัปเดตข่าวละนะครับ มันก็มีข่าวอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ ซึ่งผมก็พยายามไปรวบรวมไม่ว่าจะเป็นตัว community เองนะครับ หรือคนที่เป็นพวกรวมกลุ่มกันเองตามทวีตนะครับต่างๆ ผมก็ไปรวบรวมมา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่เป็นบริจาคเนาะ กลุ่มคนไหน กลุ่มคนคนที่หนึ่งนะครับ รวบรวมกัน รวมตัวกันในการ burn เนาะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าเรารวมเนี่ยหนึ่งถึงอ่าเขาเอามาหนึ่งถึงหก rank เนาะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย ผมไปเอาข้อมูลจากคนที่เป็นอ่า ยู แอล เอ็น ซี นะครับ Well นะครับ ตัวนี้ขึ้นมาเขาบอกเขาขึ้นมาจากอันดับหกละเขาขึ้นมาเป็นอันดับสี่แล้วนะครับ มีหก transaction burn ไปที่ สามสิบห้า ล้านนะครับ ซึ่งเขาเป็นกลุ่มเนาะ ผมก็พยายามตามอยู่ในตัว Telegram ด้วยนะครับ จะได้เอาข่าวสารมาบอกเพื่อนๆนะ ซึ่งในกลุ่มทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีพวก Exchange ดังๆ เหมือนกันที่ช่วยๆกันมา burn นะครับ เพราะว่าต้องมองว่าอ่ามันเป็นกลุ่มคนที่เหมือนสมัครใจอะช่วยๆกันเนาะ แต่ว่าไอ้กลุ่มคนที่มาจากตัว Exchange เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ในกลุ่ม Exchange หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาก็เหมือนเป็นจัด ranking แล้วกันแล้วกันนะครับ ว่าใครมาช่วยกัน burn มากที่สุดเนาะ ช่วยๆกัน ตอนนี้ก็ไล่ไปเป็นหนึ่ง billion แล้วเนาะ ก็ช่วยช่วยกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อมูลข่าวสารนะ สองก็คืออ่ารอบรอบที่แล้วที่ผมอธิบายเกี่ยวกับตัว coin เนาะว่าถ้าใครไป retweet นะครับทวีตเขาเนี่ยที่เขาจะใช้ burn mechanism หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย retweet ได้ สองพัน เนี่ยเขาจะ burn หนึ่งล้าน เขา burn เรียบร้อยแล้วครับ ไปเมื่อวานวันนี้วันที่สองเนาะไปเมื่อวานเขา burn ไปเรียบร้อย หนึ่ง ล้านตามสิ่งที่เขาได้รับปากไว้ ฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับ นี่ หนึ่ง ล้านถูก burn ไปแล้ว ต่อมาเมื่อเช้าผมอ่านข่าวดูนะครับ จริงๆผมก็ไม่ไม่ได้ตามติดตลอดเวลาแต่ว่าบังเอิญไปอ่านเจอในทวีตนะครับ ก็จริงๆมีคุณซีซี่นะครับ ก็เขาเข้ารายการตัว Bankless นะครับ ของคุณอดัมกับเดวิดฮัสแมนนะครับฮอฟแมนนะครับ ก็เขาจัดรายการเขาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาถามซีซี่ว่าไอ้ proposal ตัว สามห้าหกแปด เนี่ยคุณซีซี่ทราบหรือยัง แล้วก็ Binance จะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆซีซี่เขาก็ตอบชัดเจนว่าจริงๆเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้ถามยังยังไม่ได้รู้รายละเอียดว่าจริงๆแล้วไอ้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่หักไปนะมันไป burn ยังไง มันมีผลกระทบกับคนเก่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งพอตรงไปทวีตปุ๊บเนี่ย Terra Classic เนี่ยก็เข้ามาอธิบายนะครับในสิ่งที่ซีซี่เขากังอ่ายังไม่ทราบแล้วกัน ยังไม่มีข้อมูลเนาะเขาก็บอกว่า not holder asset burn นะ ก็คือเขาบอกว่าคนที่ถืออยู่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันกับการ burn รอบนี้เนาะ แล้วก็เขาก็เขียนชัดเจนขีดไว้เส้นใต้ไว้สีแดงๆนะว่า all transaction นะ การทำธุรกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะ ของในแต่ละ buy sell transaction นะ แล้วก็ exchange นะก็ควรจะทำสิ่งเดียวกันนะครับ ในเมื่อ condition เป็นแบบนี้เนาะ ประมาณนั้น ฉะนั้นตัว Terra Classic เนี่ยเขาก็จะมาตอบชัดเจน ฉะนั้นผมยังมีความรู้สึกว่าและก็เชื่อว่านะครับว่าตัว ซี ซี เองกำลังพิจารณาเรื่องของการ burn อยู่ ถ้าเกิดว่าตัว Binance เองเนี่ยเข้าไป burn แบบนี้ด้วยเนี่ยผมว่าตัว circulating supply หรือตัว supply เนี่ยจะลดลงแบบมีนัยสำคัญนะ เพราะว่า liquidity ที่อยู่ในตัว Binance เองนี่ค่อนข้างเยอะเนาะ ฉะนั้นผมมองว่าก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนเรื่องของการ burn ได้เร็วขึ้นเนาะ อันนี้ต้องรอดูว่า ซี ซี เขาจะเริ่มออกมาประกาศหรือจะออกมาใช้ตัวนี้เมื่อไหร่นะ เพราะอย่างที่เราบอกนะครับว่า Exchange เนี่ยเราบังคับเขาไม่ได้เนาะ เออ ประมาณนั้น ถ้าเขาจะใช้ก็คือใช้ ถ้าไม่ใช้ก็คือเราไปบังคับอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ ใน proposal แต่ละตัว โดยเฉพาะตัวนี้คือ สามห้าหกแปด เพราะจะมีผลกับเรื่องของการคิดค่า transaction fee ด้วยนะ การทำธุรกรรมนะครับ ต่อมามันจะมีข้อมูลอีกตัวหนึ่ง ซึ่งต้องขออนุญาตเพื่อนๆว่ายังไม่ confirm เนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ในตัว Discord ของตัว Tara เอ่อ Terra Rebel นะครับ ตัวเนี้ยที่เขาเป็นกลุ่มคนที่เป็น dev เนาะเขาเขารวมรวมตัวกัน เขาก็รวบรวมครับว่าจริงๆแล้วมันมีโปรเจกต์ในตัว Terra Luna Classic เนี่ยที่เป็นโปรเจกต์เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ผ่านการ audit หรือยัง มี white paper หรือยัง ก็คือเหมือนเป็นโปรเจกต์เริ่มต้นแล้วกันนะ ก็ก็จะมีในส่วนของที่เป็นบรรทัดที่ สอง สาม ที่เป็น Save the Moon แล้วครับ แล้วก็ Luna Sea Burn เนี่ย จะมีเขียนไว้ชัดเจนมากนะครับว่าจะมีการ burn Luna นะครับ ไม่ว่าจะผ่านโค้ดหรือผ่าน manual ก็ตามเนี่ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งแล้วกันนะครับ ในการที่นำมา burn เนาะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสังเกตได้นะครับ ก็ณปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มจะมีวิธีการเข้ามาแก้ไขปัญหาในส่วนที่ผมบอกเยอะเพิ่มมากขึ้นเนาะ ใน สี่ ปัญหาที่ผมบอก Dev เรามีอ่า สี่ศูนย์แปดศูนย์ ใช้เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นใน community ละ Dev มีเงินเดือน อันนี้อยู่ได้ละ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ รวมถึงการ burn เป็นรายเดือนด้วย แล้วก็ปัญหาข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ เรื่องของ Luna มันเยอะเกินไปถูกไหม ฉะนั้นเรื่องของการ burn ก็สำคัญ burn ก็คือการทำให้มันลดลงนะครับ ในเรื่องของตัว total supply ฉะนั้นถ้าผมดูจากไม่ได้เอ็นเอียงอะไร ผมมีความรู้สึกว่าเรื่องของการ burn เนี่ยมันมีการ active ขึ้นเยอะเลยนะครับ มีกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่เข้ามา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆกิจกรรมที่ออกมาเนี่ยมันคือแผนเนาะ บางอย่างเป็น plan บางอย่างเป็นสิ่งที่ทำไปแล้ว ฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูให้ดีว่าตัวไหนทำไปแล้ว ตัวไหนยังไม่ทำ ไม่ใช่ว่า รับข่าวสารมาแล้วคิดว่ามันทำทั้งหมด อันนี้อาจจะยังไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะ FOMO เข้าไปซื้อทำให้ราคา Luna มันขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็โดนเจ้าตบลงมานะครับ เดี๋ยวก็จะเสียกันนะครับ จริงๆผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าข่าวทุกข่าวมันมันมีข้อมูลจริงทั้งหมดแหละครับ แต่ว่าพอข่าวมันออกไปเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงมากนัก ฉะนั้น เราต้องดูให้ดีว่ามันใช้หรือยัง ถ้าใช้แล้วมันจะมีผลดีกับตัว Luna Classic นะ ถ้ายังไม่ใช้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เป็นแค่แนวโน้มนะครับ โอเค วันนี้รวมๆ วันนี้ผมพูดประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ burn ล้วนๆเลย ถ้าเกิดว่าจะมีหัวข้ออะไรที่เกี่ยวกับ burn อีกเนี่ย เรื่องของการเผาเหรียญเดี๋ยวผมจะเอามา อธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวผมตั้งใจจะเล่าในแต่ละ proposal ให้ฟังด้วยนะครับ ว่ามันมีผลอะไรมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็จริงๆ อยากจะให้เพื่อนๆ เข้าใจภาพรวมเลยนะครับ ไม่อยากให้ฟังข่าวแล้วรู้สึกว่า ปะติดปะต่อข่าวไม่ถูก ข่าวนี้มีผลอะไรกับปัญหาบ้าง ช่วยอะไรปัญหาบ้างนะ อันนี้ผมพยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ ติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆนี้ต่อไปนะครับ ยังไงวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ